สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากำลังทาสีโต๊ะกันนะคะ
อะไรนะคะ
อะไรนะคะ
ตอน
อะไร
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรากำลังทาสีโต๊ะกันนะคะ
จะทาสีโต๊ะเนี่ยมันจะติด
เหรอคะ
เราใช้โต๊ะนี้ก็คือเป็นโต๊ะไม้
อย่าขยับนะมันจะถือหัว
เอาเป็นโต๊ะไม้นะคะ เป็นโต๊ะเก่าเราใช้หน้าต่างมาทำโต๊ะแล้วก็เติมขาเข้าไปนะคะ คราวนี้เราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นสีขาว
ปกติเราจะใช้สีน้ำมัน
ปกติอะถ้าถ้าสมมติว่าเราเอาอยากได้สีเนี้ยก็สีน้ำมันทาเลยค่ะ
นี่นะคะ คุณครูชมพู่ ทำเรื่องนี้เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะอย่างนี้นะคะ เราก็ใช้เด็กทาเข้าไปข้างในเลยนะคะค่ะ
ต้อง คุณครูชมพู่ต้องมาทาตรงนี้
ค่ะนั่นแหละค่ะ เราใช้สีน้ำธรรมดานะคะ
นะ
เปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะถ้าใช้สีน้ำมันอะ
มันมันมันไม่ติดแล้วอ่ะคุณครูชมพู่มันไม่มันปติดแล้ว
ฟังใครวะเนี่ย ถ้าเป็นสีน้ำมันนะคะ ทุกคนมันก็จะ
โอ้
เนิร์ดแล้วก็เงากว่านี้นะคะ แต่ว่ากลิ่นมันจะปวดหัว
อือฮึทำไมใช้สีนี้ครับ
อือฮึ พอดีเราซื้อมาทาบ้าน <laughs> แล้วก็เลยใช้สีนี้เลยนะคะ
พอดีไปจืด
อืม
ตอนนี้เราก็ใช้เด็กนะคะ ใช้เด็กทาให้นะคะ เรามีเด็กทาสีนะคะ รีวิวสิคะ
ทาสี
ตอนนี้เรามีช่างทาสีเป็นเด็กน้อยอนุบาล
เออ
เย้
ชื่อน้องอะไรคะ
น้องข้าวปั้น
น้องข้าวปั้น
น้องข้าวปั้นค่ะ ตอนนี้น้อง
เอ้ยมันยอมมันยอมพี่อยู่เลย
เออ
อ่า
เออ
ทาได้เลยค่ะ
เออ
วิธีการทานะคะ จุ่มแปรงลงในสี ไปทางนู้นแล้วค่ะ แล้วก็ใช้เด็กทานะคะ เสร็จแน่นอน
เสร็จ
เลอะบ้าน
ทาสี
อืม
ไม่ใช่โต๊ะเสร็จนะคะ บ้านมันเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จไปหลายจุดเลยค่ะทุกคนค่ะ
ไม่สามสีลากลงไปค่ะ
ลากผมไปค่ะ
ลากลงไป
อ่าลุงงูก็อยากทาด้วย
อ้าวมันไม่ติดแล้วบัตรที่นี่
เสร็จแล้วค่ะ
ยายตรง
เป็นยังไงบ้างคะ
ตรงนี้
เหลือตรงไหนคะ โอ
เสร็จแล้ว
้ เป็นยังไงสุดยอดไหมคะ
เสร็จแล้ว ไว้
โต๊ะของเรากลายเป็นสีขาวหมดแล้ว ว้า
ไปล้างมือดีกว่า
ว แล้วพื้นเราก็ขาวไปด้วยเลย ทาแบบว่าสละพื้นมาค่ะทุกคน นะ เราได้โต๊ะใหม่แล้วนะคะ โต๊ะสีขาว สวยมาก สวยไหมคะ สวยค่ะ ผ่านไหมคะ
ขอทาขายโน่หน่อยขายหน่อย
ผ่านค่ะ อ่ะดูซิดูซิ
ระวังสี
ถ้าใครอยากลองทำเหมือนเราก็ยินดีนะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกด้วย ทาสีวันฝนตก
ชมพู่